ฮัตช่วยนาย กูโคตรเกลียดตอนที่มันเข้าไปกลางแบบไหนแม่งชอบแบบ เข้าไปเกมที่เรากำลังแพ้ มาละ
ตัดมาดิ ไอเล่ไม่ไปไหนวะนานๆมันจะเข้ามาที
อะไรวะ
เงียบแล้วก็หายไปเลยไอเล่
หึ
ไอเล่
อะไรอ๋อ นาเมื่อกี้เข้ามา
เออมันเข้ามา
แต่กูไม่เห็นมันเลย
ไอ้เหี้ยมันพูดกับเราอยู่แต่
พูดอะไรวะ
นะ
กูไม่ได้ยินเลยเว้ยไม่ได้ยินเสียงมึง
เจ้ากูไม่ได้ยินได้ไงวะไอ้เหี้ยมันบอกว่า
มัน มันบอกว่าอะไร
กูก็กูก็นึกว่าใครเข้ามาไอ้สัสแล้วมันก็พูดโดยกูก็นึกว่าไอ้ฟิวไอ้เหี้ย
มันบอกว่าไง มันบอกว่าอะไรวะจัดมาดิเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเมื่อกี้เสียงมึง
มันบอกว่า กูเห็นพวกกูเพิ่งเคยเห็นพวกมึงออนมันก็เลยเข้ามา
เอ้ยกูไม่ได้ยินนะ
กูว่าหูฟังเริ่มเริ่มเริ่มไม่ดีแล้วอะ
หรือว่ากู หรือว่ากูปิดเสียงมันต่ำมาแค่เมื่อกี้
ด่านเหี้ยนี่อีกไม่โคตรใกล้เลยเหี้ย
ระยะประชิด ธนูมึงน่าจะเหมาะนะ ลองใช้ดิ
ไอ้สัส ไม่เข้ามาก็โคตรเร็วอะไอ้เหี้ย นี่ไงกูมีลูกซองอยู่นี่หว่าผมเอาลูกซองมาใช้ดิ
เออเดี๋ยวกูเอาพี่เอาหวังดีกว่า
ไอ้สัตว์มึงเล่นอาหวังเลยเหรอ
เออเอาหวังปิดลูกซอง เอาหวังวิช็อตกัน
มึงคงอยากจะแพ้สินะแมตช์เนี้ย
อันนั้นถ้ามึงเล่นด้วยกูเล่นไม่แพ้สัส
เอาหวังวิลูกซองมึงก็เหมือนกูนั่นแหละไอ้เหี้ย
เอาหวังวิช็อตกันช็อตกัน มันร้องไงแต่ว่าฮะ
วางที่ที่กัน ไป
จำ
เดี๋ยวคว้างระเบิดใส่มันก่อนเลย ได้วะไม่ได้
เอาหวังวิช็อตกัน
เชี่ยตัวบุกเต็มเลยแต่โคตรโหดเลย
อะไรนะ
วางระเบิดไปแล้ว ยิงธนูไปด้วย ยิงธนูไปอีก
มึงยิงไปเพี้ยอะไรวะ
กูไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ศัตรูไม่มา ไอ้บุมมึงจะหลอยไหม มึงอยู่ไหน
ไปแล้วกูลงมาข้างล่างแล้วไม่รู้กูอยู่ไหน
กูเห็นมึงยิงธนูมา
เฮ้ยกูเห็นไปแล้ว นี่แน่นี่มันโดนลูกซองกูแล้วหนึ่งคน
ไหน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 
นี่สองคนสองคนคนโหดปะ ลูกซองโคตรโหดเลยวะ ที่ใกล้
ไอ้เชี่ยเอ้ย กูโดนยิงว่ะ ไม่ต้องใช้เอ็มไอ้เชี่ยโอมึงได้ที่หนึ่งว่ะ
เฮ้ยมึงโดนไหม ได้เหรอ
อ๋อที่สองอะ มึงยิงลูกซองจนได้ที่หนึ่งอะ ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ เค สิบสองนี่มันเบาเกินไปว่ะ
มันมันแรงอยู่นะเว้ย
มันสิบเจ็ด
วีแค่มันเห็นกูแล้ว
เออเราใช้ก่อนเมื่อกี้กูอาจจะยิงไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่
เชี่ยละ วีแค่มันปล่อยควันในสัตว์หมอหมอก หมอมุก
หมอมุกไอ้สัส
หาแล้ว
มึงหมอมุกไอ้เวน ใจเกเรเลยเหี้ย
มันเข้ามาแล้ว
นี่กูยิงมั่วๆโดนซะ โอ้ยไอ้เหี้ยมันหมอบ
อุ้ยไอ้เหี้ย
มันหมอบอยู่ซะ
กูโดนด้วยแล้วกูโดนลูกซองแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเพื่อนเรามองไม่เห็นเหรอวะ
เออ เชี่ยกูโดนหมอแดด
ไอ้ตัวละครใหม่แม่งนอนแบบชิวๆเนี่ยเพื่อนแม่งเดินเหยียบเหยียบหัวไปมา
นี่ อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง เฮลมีโอ้ยมันบุกเข้ามาฐานแล้วแล้วมันยามแล้วว่ะ
อืม
สัตว์เอเราโดนเล่นละคุณ
เชยกูต้องยิงรัวๆลูกศรนี้แม่งกระสุน เฮ้ยมันยึดบียึดยึดซียึดซีสัส
โอ้แม่งเอ้ย
เฮ้ยเอาหวังวิช็อตกันวะ
สงสัยต้องใช้อาหวังวิดีโอช็อตกันจริงๆว่ะ
เนี่ยกูใช้อยู่แม่งเหมือนจะตึงอยู่นะเว้ย
โอเคเล่นอาหวังวิดีโอช็อตกันละ
ด่านนี้เอาหวังวิช็อตกันไม่เหมาะ
อาหวังวิดเอส เอสเคหนึ่งสอง เหี้ยแต่แม็กกูมีห้านัดเองไม่ได้
ไอ้เหี้ยไม่ยิงไกลเกิน พวกอาหวังกับอ่า ลูกซองเอาลูกซองอะไรดีวะเอาลูกซอง เอ็มอื่นดีกว่า เอาสัก อาหวังวิทย์เนี่ยเจ็ดสองเจ็ดห้าสองปืนแรงสุดแล้วเนี่ยลองดูดิ
อาหวังวิดเคสิบสอง
ไอ้เหี้ยไม่เหมาะว่ะปืนนี้เหรอกูเอา กูไม่ไหวละ กูไปเล่นพี่มืดดีกว่า
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูเล่นพี่มืดดีกว่า
เพิ่งวิ่งมาก็ตายแล้วกู
เอ็มสองห้าศูนย์กู
ไม่ได้ยิงเลย
the best ว่ะ
อย่างนี้
เนี่ยกูมาทุกกูฆ่าได้โง่ๆง่ายๆเนี่ย เอ็มสองห้าศูนย์แม่ง the best ไอ้เนี่ย
ยิง
โอ้โหกูเคลียร์ทั้ง
มหากาฬ
map ไอ้เหี้ย เอ็ม สองห้าศูนย์กูเคลียร์ทั้ง map ไอ้เหี้ย กูควร
เรายึดได้ตั้งเยอะทำไมเรายังจะแพ้อีกวะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยกูเชื่อใจในเกม เอ็ม สองห้าศูนย์เนี่ย กูอยู่ เอ็ม สองห้าศูนย์แล้วทุกอย่างจะเป็นเรื่องดีเว้ย อ่ะตายแล้วสัส
เทียบคนยิงแล้วโอ้ยสัตว์ล้มแล้ว ไอ้เวรมันอยู่ในบ้านเราดีกว่า
กูเลิกละ กูเลิกเป็นอาหวังวิช็อตกันละกูเป็นพี่มืดพร้อมวิก เอ็ม สองห้าศูนย์เลย
ทำไมเรายิงไม่ได้เลยวะวอต มันอยู่คนเดียวนะเว้ยน่ะเอ้า
มันอยู่ไหนวะดีอะ
เออกูนอนอยู่เนี่ย เชฟไปละ
มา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 ซีอันเนี้ยซีแม่งกำลังโดนยึด ไอเกมนี้ยึดซีได้แม่งก็น่าจะได้ผลละ ไอ้เหี้ยเอ้ย อ๋อ
คนอะไรวะเนี่ย เต็มเลย
ไอ้เหี้ยมันเอามันเอาซีไว้ได้ว่ะ
เออ
ไม่เดี๋ยวกูเอาหมอวิทพีเก้าศูนย์ดีกว่า ฐานนี้แม่ง
หมอไม่ได้ชอบกัน
ไม่พีเก้าศูนย์ด้วยปืนที่รัวที่สุดในโลก
สัตว์กูยิงแม่งหมดอ่ะ เหี้ยเอ้ย อะไรกันนักกันหนาวะเนี่ย อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนสตัน โอ้โหไอ้หวังไอ้สัตว์
<laughs> อยู่บ้าน มึงเรียกมันเป็นหมาใช่ไหม
ไม่ ขว้างระเบิดเข้ามาที่สตันโคตรนานเลยเป็ด ช่วยด้วย medic
ไหนอยู่ไหน
medic
กูอะ medic
มันอยู่นี่ ไอ้เหี้ยไม่มีไม่มีกล่องกระสุนให้กูเลย ได้ตรงนี้แล้วไปต่อดีต่อ อุ๊ย อุ๊ยไอ้สัตว์มันเห็นกูได้ไงวะ
อืม
medic เดี๋ยวแตก ทำไมเราเสียเปรียบวะไม่เข้าใจ
กูก็งงเนี่ยเหมือนเราจะมันก็ตึงแล้วยึดสีได้อะ แบบเราตายเยอะกว่าอย่าง
เออ
อืมกูไปหลอยดีกว่า กูหลอย E หลอย D อะแน่เลเซอร์ไอ้เหี้ย
เราตายเยอะกว่ามันแต่ว่ามันเราก็เลยมันเสียเปรียบจัด
แต่เรายึดได้เยอะมันไม่น่าใช่นะ ไอ้เหี้ยปืนพีกระสุนแม่งดีเหมือนที่เคย
ไอ้เหี้ยเอโดนโดนอีกแล้ว มันเป็นใครวะที่ไหนอีกเนี่ย
ไอ้เหี้ยเยอะเกิน
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งอยู่ด้านหลังด้วยเหรอ
นะ
เชี่ยมันอยู่ด้านในว่ะ
พีกระสุนดีแต่กูชอบที่สุด เหี้ย
เชี่ยอีเราโดนละ
มันหลอยเอว่ะมันหยามหน้าใช่ไหมเลย
จริงมัน
มันเหยียบหน้าเราแล้ว
พยายามเข้าไปช่วยเอง มันจะเหยียบหน้าเราได้ไม่นานปะ
มันจะเอาตีนมาเหยียบหน้ากูแล้ว
อยู่ไหนวะ ตายหรืออยู่ไม่สำคัญ
เกิดใหม่ได้
อยู่ไปเลย
มีจุดไหน
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยด้านข้างก็มีสัตว์
D จุด C จุด B เฮ้ยมันไป B
หมอไม่ดีไม่ดี
ไอ้เหี้ย
ไม่ดี
เราโคตรได้เปรียบเลยแต่ทำไมคะแนนเราน้อยกว่าโคตรแปลก
นั่นดิ ไอ้เหี้ยเอ้ยทีมมันปืนมันรุนแรงกันจังวะ
A B C D E F G ไป B ไป B
กูเดี๋ยวชุบกูเดี๋ยวโอเค ไอ้เหี้ย อะไรวะกูโผล่หัวไปนิดเดียวกูโดนยิงตาย ไอ้เปรต ไม่ได้ เหี้ยหมอเต็มเลยแต่ thank you
แม่งมันเหยียบหน้าจุด B แล้วมา
แม่งด่าเราจัดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยสัตว์เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไอสัตว์ B C D
มาก่อนเพื่อน ไป มันจะเกินไปแล้วอ่ะ
ปืนใหญ่พวกใครวะนะ
เหี้ยอะไรวะ ชิบกูโดนอะไรเนี่ย โอ้โหโอ้โหไอ้สัตว์
ไม่ใช่เอ้ย มันจะมองแค่
ไม่ดี ไม่ดี มันเอาปืนอะไรมาเล่นกันวะเคซี
ลูกซองอะหมอไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเป็นหมอวะ บางทีต้องการหมอแล้ววะ
มึงได้ พี เก้าศูนย์ยัง
นะ
พี เก้าศูนย์
หมอน่าจะได้แล้วมั้ง
เออด่านนี้มันโคตรเหมาะเลย พี เก้าศูนย์ กูใช้เมื่อกี้แบบยิงแบบรัวๆเนี่ยพูดพาดพูดพาดพูดพาดกระสุนหมดเลยฮะ
ผมหมอมา
มันเหมือน S
หมอ
เอส จี อะแต่ว่ามันยกเร็วกว่าเนี่ย
เชื่อเอ้ยแพ้มัน มันเอาปืนส้นตีนอะไรมาเล่นอะไรเนี่ยไอ้พวกเหี้ยนี่
อืมมันอยู่ไหนวะ อ๋อหมอบอยู่ลูกซอง จุดดีมันกำลังโดนดึงคืนแล้ว
ทางข้ามหน่อย
เราต้องหยามหน้ามันด้วยการยึดจุดดีเว้ย
นั่นแหละไป
เหยียบหน้ามัน อุ้ยเฮียลูกซอง
อุ้ยเนี่ย เชื่อมันอยู่ไหนวะ
โอ้ย ไอ้เหี้ยโดนดักสองทาง
ไอ้สัตว์ เหี้ยเอ้ยเต็มเลยเหี้ย
เชียร์มันโคตรสูสีดูดิ ไหนมันอยู่ไหน ไอ้เหี้ยแม่งโอ้โห
เหี้ยมันเข้ามันเข้าปีเราไอ้สัตว์
มันหยามหน้าแล้วกันไปยึดจุด แม่งยึดจุด A ว่ะไม่ได้ว่ะมันเหยียบหน้าเราเกินไปแล้ว
นั่นแหละ ชิบหายแล้วไง เดี๋ยวเว้ย เป็นหาซะ
เอาคืนเอาคืน
มาขึ้นมา
เชี่ยไฟไฟสัตว์ เคลียร์ เชด สวยงามสวยงาม
เฉียทีมเรา มาลุกขึ้นมา
เฮ้ยมันบุกมา
เออมีคนนึง ไอ้สัตว์
ด้านหลังไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ ไอ้เชี่ยมันอยู่ข้างบนได้ไงวะไอ้สัตว์
ด้านหลังบนหลังบนเนี่ย
เออกูเห็นละ แบบนี้เหี้ย
ไหน เชียร์ตายแล้ว เชี่ย
เชี่ยเป็นแตกสัตว์ มันมาเข้ามาแล้วไอ้เหี้ยว้า
ไอ้เชี่ยเอ้ยไม่กูตายว่ะ เอ็มสี่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคนเดียวที่มึงยิงมึงไง
ไอ้เวนี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันจะชนะว่ะ
ปืนยังรัวไม่พออ่ะ
พีเก้าศูนย์เนี่ยกู มึงลองของหมอปืนปืนปืนของหมอไอ้เหี้ย โคตรเหมาะด่านนี้
ใกล้ๆด้วยดีกว่า ไฟแม่งเลยเหี้ยกูว่า
ไอ้เชี่ยมันดัก ไอ้สัตว์ จี
สัตว์กูเกิดไหนไหมเนี่ย เดี๋ยวเอ้ยที่มันที่มันจะเอาไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
มันเหยียบหน้าเราไม่พอมันจะชนะด้วย ไอ้เหี้ยแพ้ว่ะ
ยังยังยัง
มึงยังมีความหวังวะทั้งที่มึงไม่ใช่อาหวัง
เพราะเราเล่นอาหวังมันไปตาที่แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยสรุปก็คือแม่งปัญหาคือที่อาหวังดีว่ะ
ตา double อาหวัง
แพ้เลย <laughs> เฮ้ยแต่มันก็แพ้ไม่น่าเกลียดเว้ยแปดร้อยเจ็ดสิบสามกับหนึ่งพัน
โดน double อาหวังไปไอ้เหี้ย
เนี่ยมึงลอง พี เก้าศูนย์ดู
ลองดูแล้วอ่ะ
เน้น control เน้น control
มันไม่ค่อย work กูอ่ะ
กูว่า
กูว่า เอ็ม พี ไฟว์ น่าน่าเล่นกว่า
ลองลอง เอ็ม พี พีเก้าศูนย์มันจะกระสุนเยอะเว้ยมันก็จะรัวเว้ย เอ็ม พี ไฟว์ มันแบบกระสุนน้อยแบบกระสุนเยอะแต่ยกยกเร็วอะไอ พี เก้าศูนย์นะ คือปืนอื่นถ้ามึงใส่แม็กไงมันจะยกยกช้าขึ้นแต่
อะไร
พี เก้าศูนย์แบบมันห้าสิบนัดเดียวมันก็แบบยกเร็วขึ้น กูว่ามึงน่าจะชอบ แนะนำเลยปืนนี้กูโคตรขายอยู่ปืนที่กู รักลองจาก เอ็ม สองห้าศูนย์นะ เป็นลูกคนที่แบบ
แล้วสเกลบอกใหญ่ แม่งระยะยิงมันสั้นเกินเจ็ดสิบเมตรอะสิบเจ็ดเมตร
อ๋อสั้นนะเว้ยแต่ไอ้เหี้ยพูดจริงนะไอ้นี่กูยิงได้ไกลโคตรดีนะเว้ย ยิงไกลก็มันก็โหดเว้ยกูไปใช้แบบปกติอะแบบมันยังไงคือแรงถีบมันน้อยอะมึงมึงลองอัพมึงเน้นไอ เน้นอะไรว่าเน้น control อะกับไอ stability อะแค่นั้นอะ